อ่ะ วันนี้จะมาสอนเกมป๊อปปี้ ไม่ใช่ จะมา เล่นเกม Roblox นะ แต่ว่า เล่นเกม Roblox แต่ไม่ธรรมดาวันนี้จะมา สอนปรับความสูงกัน ซึ่งผมปรับมาละ ในคอมนี่ง่ายๆเลยแต่ในมือถือนี่ เนี่ยดูตัวสูงนะ พอคุณเล่นเนี่ย คุณจะตัวเท่าเนี้ย เนี่ยให้คุณมาที่หน้านี้ แล้วก็ปรับตรงนี้ไปไหนก็ได้ให้มันสูงๆเนี่ยผมเอาเนี่ยสูงสุดเลย อันนี้คือความอ้วนนะ นี่คือความอ้วน ผมเอาแค่นี้ เพราะมันดูเท่ดิ ก็ เอาเท่านี้ดีกว่า ชอบ ในวันนี้แหละ จะมาเล่นแบบนี้ แถมกับแบบนี้ด้วย ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์นะ ผม ถึง 2,000 ไลค์ เอาไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อเลย เฟดดี้อะ
Hello?
เฟดดี้ไปไหนแล้วเฟดดี้
Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
เปิด
Now, I want to introduce you
เตรียม
say first
มันเข้ามา
about the old location. You know, some people still have a somewhat negative impression of the company.
ครับเค้กไหม
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. And they expect people to come in and have fun. Safety Freddy Area,
ตายตั้งแต่เริ่มต้นเลย นี่เฟดดี้ จำได้มีตัวตลกด้วยใช่ไหม จำได้นะมีตัวตลกอยู่ คนมันรวยอะเล่นใหม่ยังต้องรวยไป รู้เลย ไดโนเสาร์ชัวร์ 100% โอเค ไม่เป็นไร รองเท้ากระโดดอยู่กับเรา โอ้โหมันอยู่บน ปูเดิมพันไม่ต้องว่าตัวมัน ช้า ช้าแล้วเราเร็วเนี่ยคือโซน โอ้โห SCP-096 ยังไงข้างล่างนะ มันอยู่ข้างล่างอ่ะ เอออยู่ข้างล่างแทนก็ได้วะ SCP-096 แทนก็ได้งอมงำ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  แค่ขีดเดียว ขีดเดียวมันจะรู้สึกดี แบบเหมือนไม่มีเสียง เออคราวนี้แหละ เอาล่ะ เสียงเพิ่มขึ้น เขาไม่ มันอยู่ข้างล่างอ่ะ เอออยู่ข้างล่างแทนก็ได้วะ SCP-096 แทนก็ได้งอมงำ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  แค่ขีดเดียว ขีดเดียวมันจะรู้สึกดี แบบเหมือนไม่มีเสียง เออคราวนี้แหละ เอาล่ะ เสียงเพิ่มขึ้น เขาไม่ มันจังนะ มาบูชาต่อ กันบูชาครับผมบูชา บูชา บูชาพอมานี่ทีไรนี่บูชาตลอด แบบเนี้ยบูชาชอบบูชา เนี่ยคนบูชา มันก็จะมีเสียงด้วย บูชา บูชา ทุกคนมาบูชามันก็ มาบูชากัน โอ้เชียละโอ้เชียละ โอ้โอ้โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้ ออกไม่ได้จริงด้วย เดี๋ยวนะใช้ speed วิ่ง เอ้ยถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 5,000 ไลค์นะ จะไปเล่น map ฮักกี้วักกี้อ่ะ ก็ถึง 2,000 ไลค์ก็จะเล่น map The Backrooms ถ้าเกิด 5,000 ไลค์ก็จะเล่น map ฮักกี้วักกี้ โอ้โห อันเดิมอีก ไดโนเสาร์อีก แต่รอบนี้เราไปทาง นี่มันจะเหมือนมีแสง อยู่แล้วก็วิ่งเร็วๆนี่แหละ มันเหมือนเราเป็นงูอ่ะ มันเหมือนเราเป็นงูวิ่งเร็วอ่ะ อยู่นะ งูไฟเว้ยงูไฟงูไฟ โอ้ย โอ้ดีนะก่อน แวนกูเป็นงู เสียงนี่ยังอยู่ เสียงอยู่ นี่ไฟสีเขียว แต่ยังไงมันก็เหมือนงูช้าช้า แต่ก็มองไม่ชัดเลย ไฟสีเขียวแต่ราคาไม่ค่อยแพง ไปแล้วนะ โอ้ แมปนี้มันแมปเนี้ยไม่ชอบเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเสียวตูด มันเสียวตูด เสียวตูดไหม เออ นี่ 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 นี่งูไฟว่า กูเป็นงูไฟ งูไฟ งูไฟว่ะ อ้าว ลิฟต์ ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์ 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 ขอจบเพียงเท่านี้ ให้ดูหน้าก่อน ให้ดูหน้าเองก่อน อ่ะ ก่อนจะจบคลิปนี่ ดูหน้ามันก่อน อยู่ไหนแล้ววะ เอ้า อ๋อ นี่ไง ไม่ได้ดูหน้าละ ไปก่อนเด้อ